เขาเข้าอกเข้าใจกันนะ
อืม
แล้วคุณทักษิณเองก็อยู่ในภาวะที่ก็ต้องเข้าใจอ่ะ
อืม
อืม
ถูกไหมตอนเนี้ย
ใช่ใช่
อืม
ต้องเข้าใจทุกอย่างอ่ะ
ครับ
อ่า
จะเอา
เพราะอยากกลับบ้านอ่ะ
จะเอากลับมาแล้วไง
กลับแล้ว
อ่า
แต่ที่อยากออกไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วกันเนี้ย
อ่า
ก็ต้องเข้าใจว่า
ก็อยากกลับบ้านไง
นี่รู้สึกไม่นอนคุกไม่นอนคุกแม้แต่คืนเดียวนะ
<laughs>
อ่า
ใช่ไหมอย่างที่มี
เออไม่ถึงคืนใช่ไหม
อย่างที่มีบางคนก็บอกว่าพอพออยู่ตรงนั้นแล้วมันก็สภาพมันก็การต่อรองหรืออำนาจมันก็น้อยลง
อ่า
น้อยลง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืม
จะมีกำลังอะไรไปขวางให้เขาไม่ตั้งโผทหาร
เออเนี่ยคุณวราพรถามมาบอกว่าหรือจะให้นักข่าวไปตั้งทหาร เราก็ไม่มีอำนาจไง
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> เราไม่มีอำนาจในการแต่งตั้งไง
ใช่ใช่แต่แต่ว่าโดยโดยรอยต่ออ่ะ
<laughs> ครับ
ก็ก็ควรจะให้นายกที่เขาแต่แล้วแต่นะอันเนี้ย
อ่า
อ่า
มันก็แล้วแต่ว่าถ้าหากว่าชุดเก่า
ครับ
กับชุดใหม่เข้าใจกัน
อ่า
ซึ่งผมว่าตอนนี้มันก็จะมีแต่ข่าวดีๆไง
อืม
หน้าข่าวอ่ะ
อ่า
ครับ
คือคือมันมองแบบความเข้าใจก็ได้ครับเพราะว่าโอเคพลเอกประยุทธ์คือ
อ่า
คือก่อนหน้านี้อยู่รวมไทยสร้างชาติอ่ะออกมาแล้วก็ตามแต่รวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลเพื่อไทยแล้ว
ครับ อ่า
อืม
อ่ามันมันก็เลยแบบไม่ไม่มีช่องว่างแล้วแหละที่จะต้องแบบว่าอ่ะมีเหลี่ยมการเมืองเกิดขึ้นไหมตั้ง
อ่า
อ่า
คนของตัวเองรอเพื่อไปให้กักรัฐบาลใหม่หรือเปล่าก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ครับ อ่า อืม
อ่าพอมันดูไทม์ไลน์เนี่ยมันรัฐบาลใหม่ได้กันยา
ครับ
ได้กันยารัฐบาลอ่าพวกโผทหารตำรวจเนี่ยปกติก็จะเริ่มงานใหม่กันตุลาใช่
ครับ
อ่า
ไหมฮะตามวงรอบราชการ
อืม
ครับ
ครับอืม
ก็ ตั้งก่อนก็ได้ครับ
แต่ลุงที่หายเลยเนี่ยคือลุงป้อมไง
อ่า
คือลุงตู่ได้ตั้งทหารใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
อ่า
อ่า
<coughs>
แล้วก็ กล่าวแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐา
ครับ อืม
อ่า
มีซีน
คือถ้าถามคุณปรินาบอกนี่คือชัยชนะของลุงตู่นะ
ใช่
ลุงเงาที่ทาบไว้
<laughs> เอาอีกแล้วกลับมาที่รุ้งเงาอีกแล้ว
วงที่สอง
<laughs> วงที่สอง
<laughs> กลับมาที่รุ้งอีกแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> เออ
นี่คือรัฐบาลสองลุง
ครับ
<laughs> สองลุง
ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเนี่ย
ลุงคุณทักษิณกับลุงคุณประยุทธ์
เออ
อ่า
เออ
คุณประยุทธ์ก็วันนี้ action
ครับ
แล้วก็ คือออกแสดงความยินดีเต็มที่แต่
ครับ
เออ
ลุงป้อมหายเลยนะ
เออ
ครับ
ตั้งแต่วันแถลงข่าวใช่ไหม
ครับ
สิบเอ็ดพรรค
อ่า ครับ
วันโหวตก็ไม่มา
หัวนายกไม่มา
ครับ
เมื่อวานโปรดเกล้าก็ไม่มา
ไม่มา
เออเมื่อวานไม่ได้มาด้วย
ครับ เมื่อวานมาแต่ลุงป๊อต
อ่า
อา
อื่ม
สวที่โหวตให้คุณเศรษฐาก็ไม่มี
ที่ปรากฏตัวมา
อืม
เห็นบอกว่าสวสายลุงป้อมที่งัดกันมาโหวตเนี่ยคือลุงป๊อตงัดขึ้นมาเองนะ
อืม
อืม
คือน้องไล่โทรให้นะ
อ
อ
เสียื
ื
ม
งสายลุงถึงจะมา
ม ครับ
อ่าน่าสนใจ
มันก็มองได้หลายอย่างว่าลุงป้อมงอนหรือเปล่าเพราะว่า คนรอบข้างอาจจะปั่นแกว่าเฮ้ย ท่าน
มีโอกาสเป็นนายก
เออ
ครับ
เดี๋ยวคุณเศรษฐาแม่คุณชูวิทย์แกก็แฉทุกวันเลย
เออ
สวก็ไม่เอาเห็นไหมคุณกิติศักดิ์สวกิติศักดิ์บอกเฮ้ยต้องถึงลุงป้อม
ครับ เออไหลมาแน่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ด้านหนึ่งนะ
ครับ
อืม
อีกด้านหนึ่งเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่า ถ้าเป็นอย่างนี้นะสมมุติถ้าเป็นลุงป๊อต เป็นน้องชายคุณประยุทธ์อ่ะคุณประวิตร
อ่าคุณประวิตรครับ
อืม
เป็นนั่งรัฐมนตรี
ครับ
โดยที่ครม.นี้ไม่มีลุงป้อม
อืม
เพื่อไทย
ครับ
เท่เลยไหมเห็นไหมผมตั้งรัฐบาลโดยไม่มีสองลุง
ไม่มีสองลุง
อ๋อ
อ่า
หรือมันเป็นสิ่งที่เขาวางกันไว้แล้วว่า
สงวนไว้หรือเปล่า
โอเค ให้คุณได้สง่างามเต็มที่เป็นรัฐบาลที่ไม่ต้องมีรอยปมขัดแย้งเลยไม่ต้องมีรอยคอรหาเลย
อ่า ครับ เป็น soft landing นี่แหละ
เป็น soft landing ให้คุณเลยคุณเศรษฐาคุณประกาศได้อย่างเต็มภาคภูมิว่า ไม่มีทั้งสองลุง
อ่า
อยู่ในครม.
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าทุกคนให้เกียรตินะให้เกียรติกับ
อืม
กับรัฐบาลใหม่อ่ะผมไม่ไปเลย
ครับ
ผมไม่ไปให้เห็นเนี่ย
อ่า
อืม
ไม่ต้องเห็นผมในซีนสักซีนเดียวถูกไหม
อ๋อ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 
แถลงข่าวก็ไม่มีลุง
ครับ
โหวตเนี่ยเห็นชอบยังไม่เห็นชอบเลย
อืม
อืม
ไม่มีลุงแม้กระทั่งเห็นชอบคุณเป็นนายกถูกไหม
เออ
อืม
ไม่มีลุงมาแสดงความยินดี
ครับ
ไม่มีอะไรเลย
จะได้ลบข้อครหาเรื่องการเกลียดเสียอะไรอย่างนี้
โผครมต่างๆก็ไม่มีเลยไม่มีชื่อเลย
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เนาะ
ทีนี้ถามว่าลุง สบายใจหรือเปล่าอันนี้ต้องถามลุงอ่ะ
เออเพราะว่าลุงหายหน้าเลย <laughs>
ใช่ไหม ก็แล้วก็แล้วแต่
อ่า
เออ
ว่าลุงจะรู้สึกว่าเอาละผมก็
อ่า
ต้องให้เกียรติละในเมื่อเรามาได้เท่านี้ใช่ไหมอีกด้านหนึ่งลุงก็อาจจะแอบกัดฟันอยู่ลึกๆที่บ้านป่ารอยต่อ
ครับ อืม แต่ก็ยังไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งอะไรถูกไหมหัวหน้าพรรคก็ไม่ออก
ก็มีคนประเมินว่าก็เร็วๆนี้นะ
เอาละ
ก็อาจจะคิดอยู่นะอาจจะคิดอยู่อาจจะคิดอยู่แต่ก็ลุงก็คิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
อืม เออ
<laughs> แล้วแต่คนรอบข้าง
อาจจะมีคนรอบข้างไปบอกว่าได้รออีกแป๊บหนึ่งไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าแต่เท่าที่เห็นเนี่ยดูอำนาจการต่อรองของพปชรเนี่ยน้อยลงนะ
ก็ไม่รู้ อ่าอ่าอ่า
พอพอลุงไม่ปรากฏตัว
ครับ
เห็นล่าสุดเนี่ยโผลลองดูโผไหม
อืม
มีอย่างที่ไหนได้สี่สิบเสียงแต่ว่าได้จำนวนเก้าอี้เท่ากับสามสิบหกเสียง
สามสิบหกมีสวมาด้วยนะ
อ่าอ๋ออ๋อเออใช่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 
อย่าลืมนะนี่คือเงาเงาของลุงเห็นไหม
เออ เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะนึกภาพไม่ออกว่ารุ้งเอาเอาภาพขึ้นมาอีกทีได้ไหมฮะก่อนจะไปโผล่ครม.เอาภาพรุ้งขอภาพรุ้งอีกสักทีที่พี่เถียนอ่าภรรยาพี่เถียนถ่ายจะได้จะได้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าที่พี่เถียนพูดถึงสายรุ้งที่ว่านี่สายรุ้งอันนี้ท่านผู้ชมลองดูนะมันมีสอง
เห็นไหม
สองอันที่ครอบกันอยู่ถ้าพลเอกประวิตรออก action มันจะมีรุ้งเส้นที่สามโผล่มาอีกไหม
อ่า <laughs> มันมีแค่สองนี่แหละ รัฐบาลลุง
เออเออ
สองวง
อ่า
เห็นไหมความเข้มข้นคือ
ครับ นี่
ลุงล่างลุงคุณทักษิณ
ครับ อ่า
เงาบางๆที่คุ้มครองให้ลุง
ครับ
วงแรกมันสวยงาม
อ่า
คือลุงของท่านพลเอกประยุทธ์
อ่า
อืม
บอกท่านผู้ชมว่านี่คือจินตนาการของผู้ชายนั่นนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมแปลความจากคุณปรินาด้วยนะ
อ๋อเออเออ
อ่าเมื่อวานโพสต์น่าสนใจ
ถูกไหม
อ่า
อ่า
คุณปรินาบอกเลยว่านี่คือการกลับมาคือการ comeback
ครับ
ของบิ๊กตู่แต่ไม่ได้ตัวแกนะ
เออ
อืม
แต่ด้วยอำนาจ
ครับ
ด้วยสว
อ่า
เดี๋ยวคุณดูนะว่ารัฐมนตรีพลังงานเนี่ย
ครับ
เผลอๆจะเป็นคุณพีรพันธ์เลยนะ
ไปรวมไทยสร้างชาติเลยเหรอ
อืม
ก็เป็นรวมไทยสร้างชาติเลยคือเป็นรวมไทยสร้างชาติตั้งแต่ต้น
อ๋อ อ๋อคุณสุพัฒนพงศ์ตอนแรกก็เป็นเจ้าของเก้าอี้อยู่
อ่าก็มีข่าวถูกโฟกัสมาเป็นของรวมไทยสร้างชาติตั้งแต่ต้นว่าจะเป็นแต่เป็นชื่อไหนก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
ครับอืม ครับอืม
อ่า
อ่าแต่ละโผยังเปลี่ยนอยู่
อ่าเมื่อกี้เห็น เห็นกราฟิกแวบๆแล้วพี่โน้ตใช่ไหมฮะกราฟิกของโผครมอ่ะทีมงานดึงขึ้นมาเลยก็ได้
ครับ
ให้พี่เถียนพี่โน้ตท่านผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันแล้วก็ท่านผู้ชมมาร่วมกันวิเคราะห์
แสดงความยินดีเต็มที่แต่
ครับ
อ่า
ลุงป้อมหายเลยนะ
อ่า
ครับ
ตั้งแต่วันแถลงข่าวใช่ไหม
ครับ
อ่า
สิบเอ็ดพรรค
ครับ
วันโหวตก็ไม่มา
วันนายกไม่มา
ครับ
เมื่อวานโปรดเกล้าก็ไม่มา
ไม่มา
เออเมื่อวานไม่ได้มาด้วย
ครับ เมื่อวานมาแต่ลุงป๊อต
อ่า
อา
อื
ส
ม
ที่ปรากฏตัวมา
วที่โหวตให้คุณเศรษฐาก็ไม่มี
อืม
เห็นบอกว่าสวสายลุงป้อมที่งัดกันมาโหวตเนี่ยคือลุงป๊อตงัดขึ้นมาเองนะ
อืม
อืม
คือน้องไล่โทรให้นะ
อ
อ
เสียืง
ืม
ม
สายลุงถึงจะมา
ครับ
อาน่าสนใจ
มันก็มองได้หลายอย่างว่าลุงป้อมงอนหรือเปล่าเพราะว่าคนรอบข้างอาจจะปั่นแกว่าเฮ้ย ท่าน
มีโอกาสเป็นนายก
เออ
ครับ
เดี๋ยวคุณเศรษฐาแม่คุณชูวิทย์แกก็แฉทุกวันเลย
เออ
สวก็ไม่เอาเห็นไหมคุณกิติศักดิ์สวกิติศักดิ์บอกเฮ้ยต้องถึงลุงป้อม
ครับ เออไหลมาแน่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ด้านหนึ่งนะ
ครับ
อืม
อีกด้านหนึ่งเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่า ถ้าเป็นอย่างนี้นะสมมุติถ้าเป็นลุงป๊อต เป็นน้องชายคุณประยุทธ์อ่ะคุณประวิตร
อาคุณประวิตรครับ
อืม
เป็นนั่งรัฐมนตรี
ครับ
โดยที่คอรมอนี้ไม่มีลุงป้อม
อืม
เพื่อไทย
ครับ
เท่เลยไหมเห็นไหมผมตั้งรัฐบาลโดยไม่มีสองลุง
ไม่มีสองลุง
อ๋อ
อา
หรือมันเป็นสิ่งที่เขาวางกันไว้แล้วว่า
สงวนไว้หรือเปล่า
โอเค ให้คุณได้สง่างามเต็มที่เป็นรัฐบาลที่ไม่ต้องมีรอยปมขัดแย้งเลยไม่ต้องมีรอยคอรหาเลย
อ่า ครับ เป็น soft landing นี่แหละ
เป็น soft landing ให้คุณเลยคุณเศรษฐาคุณประกาศได้อย่างเต็มภาคภูมิว่า ไม่มีทั้งสองลุง
อ่า
อยู่ในครม.
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าทุกคนให้เกียรตินะให้เกียรติกับ
อืม
กับรัฐบาลใหม่อ่ะผมไม่ไปเลย
ครับ
ผมไม่ไปให้เห็นเนี่ย
อ่า
อืม
ไม่ต้องเห็นผมในซีนสักซีนเดียวถูกไหม
อ่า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 
แถลงข่าวก็ไม่มีลุง
ครับ
โหวตเนี่ยเห็นชอบยังไม่เห็นชอบเลย
อืม
อืม
ไม่มีลุงแม้กระทั่งเห็นชอบคุณเป็นนายกถูกไหม
เออ
อืม
ไม่มีลุงมาแสดงความยินดี
ครับ
ไม่มีอะไรเลย
จะได้ลบข้อครหาเรื่องการเกลียดเสียอะไรอย่างนี้
โผ ครม. ต่าง ๆ ก็ไม่มีเลย ไม่มีชื่อเลย
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เนาะ
ทีนี้ถามว่าลุง สบายใจหรือเปล่าอันนี้ต้องถามลุงอ่ะ
เออเพราะว่าลุงหายหน้าเลย <laughs>
ใช่ไหม ก็แล้วก็แล้วแต่
อา
เออ
ว่าลุงจะรู้สึกว่าเอาละผมก็
อ่า
ต้องให้เกียรติละในเมื่อเรามาได้เท่านี้ใช่ไหมอีกด้านหนึ่งลุงก็อาจจะแอบกัดฟันอยู่ลึกๆที่บ้านป่าลอยต่อ
ครับ อืม แต่ก็ยังไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งอะไรถูกไหมหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้ออก
ก็มีคนประเมินว่าก็เร็วๆนี้นะ
เอาละ
ก็อาจจะคิดอยู่นะอาจจะคิดอยู่อาจจะคิดอยู่แต่ก็ลุงก็คิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
อืม เออ
แล้วแต่คนรอบข้าง
อาจจะมีคนรอบข้างไปบอกว่าได้รออีกแป๊บหนึ่งไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า แต่เท่าที่เห็นเนี่ยดูอำนาจการต่อรองของพปชรเนี่ยน้อยลงนะ
ก็ไม่รู้ อ่าอ่าอ่า
พอพอลุงไม่ปรากฏตัว
ครับ
เห็นล่าสุดเนี่ยโผลลองดูโผไหม
อืม
มีอย่างที่ไหนได้สี่สิบเสียงแต่ว่าได้จำนวนเก้าอี้เท่ากับสามสิบหกเสียง
สามสิบหกมีสวมาด้วยนะ
อ่าอ๋ออ๋อเออใช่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 
อย่าลืมนะนี่คือเงาเงาของลุงเห็นไหม
เออ เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะนึกภาพไม่ออกว่ารุ้งเอาเอาภาพขึ้นมาอีกทีได้ไหมฮะก่อนจะไปโผล่ครม.เอาภาพรุ้งขอภาพรุ้งอีกสักทีที่พี่เถียนอ่าภรรยาพี่เถียนถ่ายจะได้จะได้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าที่พี่เถียนพูดถึงสายรุ้งที่ว่านี่สายรุ้งอันนี้ท่านผู้ชมลองดูนะมันมีสอง
เห็นไหม
สองอันที่ครอบกันอยู่ถ้าพลเอกประวิตรออก action มันจะมีรุ้งเส้นที่สามโผล่มาอีกไหม
อ่า <laughs> มันมีแค่สองนี่แหละ รัฐบาลลุง
เออเออ
สองวง
อ่า
เห็นไหมความเข้มข้นคือ
ครับ นี่
ลุงล่างลุงคุณทักษิณ
ครับ อ่า
เงาบางๆที่คุ้มครองให้ลุง
ครับ
วงแรกมันสวยงาม
อ่า
คือลุงของท่านพลเอกประยุทธ์
อ่า
อือหือ
บอกท่านผู้ชมว่านี่คือจินตนาการของผู้ชายท่านนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมแปลความจากคุณปรินาด้วยนะ
อ๋อเออเออ
อ่าเมื่อวานโพสต์น่าสนใจ
ถูกไหม
อ่า
อ่า
คุณปรินาบอกเลยว่านี่คือการกลับมาคือการ comeback
ครับ
ของบิ๊กตู่แต่ไม่ได้ตัวแกนะ
เออ
อืม
แต่ด้วยอำนาจ
ครับ
ด้วยสว
อ่า
เดี๋ยวคุณดูนะว่ารัฐมนตรีพลังงานเนี่ย
ครับ
เผลอๆจะเป็นคุณพีรพันธ์เลยนะ
ไปรวมไทยสร้างชาติเลยเหรอ
อืม
ก็เป็นรวมไทยสร้างชาติเลยคือเป็นรวมไทยสร้างชาติตั้งแต่ต้น
อ๋อ อ๋อ คุณสุพัฒนพงศ์ตอนแรกก็เป็นเจ้าของเก้าอี้อยู่
อ่าก็มีข่าวถูกโฟกัสมาเป็นของรวมไทยสร้างชาติตั้งแต่ต้นว่าจะเป็นแต่เป็นชื่อไหนก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
ครับอืม ครับอืม
อ่า
แต่ละโผยังเปลี่ยนอยู่
อ่าเมื่อกี้เห็น เห็นกราฟิกแวบๆแล้วพี่โน้ตใช่ไหมฮะกราฟิกของโผครมอ่ะทีมงานดึงขึ้นมาเลยก็ได้
ครับ
ให้พี่เถียนพี่โน้ตท่านผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็ท่านผู้ชมมาร่วมกันวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ได้นะ ว่าโผครมเศรษฐาหนึ่งแต่ว่านี่เป็นโผอย่างไม่เป็นทางการผมบอกก่อน
ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเวลาโผ
ไล่เรียงก่อน
โผมาตอนตั้งครม.เนี่ยพี่เถียน
ครับ
ก่อนก่อนจะปรากฏตัวรัฐมนตรีเนี่ยโผมันมาสิบยี่สิบโผอ่ะ
อ่า
แข่งกันตั้งแข่งกันปล่อยข่าวมา
ครับ
ครับ
จากนักการเมืองตัวจริงบ้างตัวปลอมที่อยากจะได้เก้าอี้บ้าง
อ่า
บางทีชาวเน็ตก็แต่งตั้งเองบ้างแล้วก็คือโผครม.เนี่ยมันต้องเช็ค ช่วงแบบระยะห่างมากๆเนี่ยก็อาจจะแบบวันละครั้ง
คาดเคลื่อนอ่า
อ่าแต่พอใกล้ๆเนี่ยเช้ากลางวันเย็นนี่เปลี่ยนตลอดแหล่งข่าวรับโทรศัพท์ให้ได้ด้วย
แล้วแหล่งข่าวนะบางทีเขาก็ไม่พูดเพราะเขากลัวเลขเคลื่อน
อ่า
อ๋อ
คือเขาคือตราบใดที่ยังไม่โปรดเกล้าอ่ะ
เออ
เคลื่อน
มัน
เหมือนซื้อ
ได้ตลอดครับ
คือไม่ใช่ถูกไหม
ลอตเตอรี่ใช่เออ
อ่าเคลื่อนได้
บางทีเขาก็อุบ
เออใช่ใช่ใช่
ตลอดครับ
แล้วเราก็สังเกตแล้วว่าเอ๊ะคนที่ปิดเครื่องปิดเครื่องแล้วไม่ค่อยรับสายหลังๆอันนั้นใช่ละ
เออเดี๋ยวเลขเคลื่อนเออ
มีโอกาส
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวเกิดเคลื่อนไหวมากเป็นข่าวขึ้นมาเยอะแยะเดี๋ยวมันจะเคลื่อน
อ่าเกิด แต่ขอไปแล้วไม่ผ่านก็มีนะ
อ่า อ่า
เออก็มีเหมือนกัน
พอเรื่องนี้ต้องทูลเกล้านะ
อ่าใช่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 
และการทูลเกล้าเนี่ย
เป็นเรื่องใหญ่นะ
ประวัติ
ครับ
ต้องถูกต้อง
ครับ
อืม
จะมัวหมองไม่ได้นะ
อืม
ครับ
คนรับผิดชอบคือนายก
ครับต้องผ่านหลาย step มาก
ใช่
ครับ